โอเคครับ ก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับผม Bing Crypto ครับผม วันนี้ก็จะมา แนะนำเว็บครับ เว็บที่สามารถขุด ปล่อยขุดได้เลยครับ เป็นในเว็บนะครับวันนี้ผมไม่ได้มาปล่อยบอทนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำเว็บนี้นะครับ นี่ครับ อย่างแรกเลยนะครับ ให้เราเข้าไปสมัครครับ The link สมัครลิงก์เว็บนี้เดี๋ยวผมทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ อย่างแรกนะครับ ให้เรามาสมัครครับ กดนี่ครับ แล้วเรากด ตัวนี้ครับ สมัครครับ แล้วเราก็ใส่ user ครับ ใส่อีเมลครับ password ครับ แล้วก็ password ครับ เรากดติ๊กตรงนี้นะครับ แล้วกด สมัครครับ กดเข้าไปเสร็จ แล้วเราก็มาล็อกอินครับ เข้าไปยืนยันในอีเมลก่อนนะครับ แล้วเราก็ล็อกอินเข้ามาครับ พอล็อกอินเข้ามาก็จะได้หน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ ให้เรา ไปรับครับ ไปรับพลังขุดตอนแรก คนสมัครครั้งแรกจะไม่มีพลังขุด1นี่นะครับ ให้เรากด buy นี่นะครับ แล้วเราก็ไปรับในเว็บครับ นี่ครับ ไปรับอย่างนี้ครับ มันจะมีตรงนี้นะครับ ให้เรารับ เรากดเข้าไปรับได้เลยครับ พอรับเสร็จนะครับ แล้วเราก็มาดูว่า ตรงนี้ขึ้นปกติไหมครับ อันนี้เราปล่อยทิ้งว่าได้เลยนะครับ นี่ครับ เขาจะคิดเป็นเดือนให้เรานะครับ 1 เดือนเราก็จะอยู่2ดอลนะครับ และอันนี้ก็ อะไร อันนี้ไม่ทราบครับ แล้วก็ เราไม่ได้มีแค่นี้นะครับ เราก็กดคลิกที่ CPU ครับ อันนี้คือขุดทาง CPU ครับ ไม่เกี่ยวกับคอมนะครับ ไม่ใช่คอมนะครับ อันนี้เป็นแค่โบนัสเฉยๆเขาให้เราขุดนะครับ แล้วเรากด นะครับ นี่ครับ พอกดสตาร์ท เขาจะขุดให้เราครับ600 วินะครับ 600 วิ ครบ 600 วิก็เราก็มากดใหม่อีกรอบครับ อันนี้รับได้ตลอดครับ แล้วพอเรา อันนี้เสร็จนะครับ เราก็มารับตัวนี้ครับ โบนัสครับ อันนี้เราก็รับจะได้เหรียญทุกๆ 1 วันนะครับ 12 ชั่วโมงครับ เอ้ย 24 ชั่วโมงครับ ให้เรากดมารับนะครับ เราก็จะได้ อันนี้ผมรับไปแล้วนะครับ ของเมื่อวาน รอวันนี้ครับ อันนี้ของผม 5 ทุ่มจะได้รับอีกรอบหนึ่งครับ อันนี้ก็มารับครับ ครับผมก็มีประมาณนี้ครับ แล้วเราก็มาใส่กระเป๋านี่ครับ นี่ add กระเป๋าครับ กด add กระเป๋าแบบเมื่อกี้นะครับ นี่ครับ เนี่ยกด add กระเป๋านี่นะครับ นี่ครับ อันนี้ผมก็ใส่ไปแล้วครับ ใส่ไปแล้ว ก็เอากระเป๋าของ Faucet Pay นะครับ ตอนนี้ Faucet Pay ยังมีปัญหานะครับ แต่ถ้าใครมีก็มาใส่ได้เลยครับ ถอนขั้นต่ำครับ ถอนขั้นต่ำอยู่ ตรงนี้นะครับ ให้เราคลิกตรงนี้ นี่ครับ ถอนขั้นต่ำอยู่ 10 ดอลลาร์นะครับ แล้วเขาจะคิดให้เราแล้วครับ อยู่ตรงนี้ ถ้าเราครบ 10 ดอลลาร์เราก็ถอนได้เลยครับ เข้า FaucetPay ครับ โดยตรงครับ แล้วเราก็นี่ครับ ตอนนี้ผมขุดได้อยู่ 2 นะครับ เดือนนะครับ ผมปล่อยไว้เดือนกว่าแล้วครับ โอเคครับ ก็มีอยู่ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวลิงก์ผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ครับผม ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ครับ กด Subscribe ด้วยครับ ขอบคุณครับ